จุดที่แตกหนึ่งในสามนะครับเมื่อเราสร้างออกมาเนี่ยเขาจะบอกว่าต้นนี้มันเป็นบอนไซที่สมบูรณ์แบบ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆของการทำบอนไซใน รูปทรงต่างๆนะครับของทรงไม้ สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้อยู่ในสถานี Senior Station นะครับนานแล้วนะครับที่เราไม่ค่อยได้คุยกันในเรื่องของทฤษฎีนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของรูปทรงของต้นไม้นะฮะคือการทำบอนไซเนี่ย เราใช้ธรรมชาติเป็นต้นแบบในการสร้าง ของบอนไซนะครับยกเว้นทรงบัณฑิตหรือทรงที่ abstract ที่เหนือจินตนาการอันนั้นเราใช้จินตนาการนะครับแต่ว่าในส่วนหนึ่งเราใช้รูปทรงของธรรมชาติมาเป็นต้นแบบในการทำ นะฮะในรูปทรงของต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกันคร่าวๆนะฮะซึ่งรูปทรงในธรรมชาติเนี่ยมีมากหลากหลายรูปทรงนะครับเพียงแต่อันนี้มันเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับในการทำ บอนไซนะฮะว่า สมมุติยกตัวอย่างว่าเป็นทรงต้นนะฮะมันก็จะไม่ได้มีทรงเดียวอย่างที่เราเข้าใจกันอย่างเช่น ที่เราเข้าใจกันในปัจจุบันก็เป็นทรงต้นที่มีกิ่งหนึ่ง สอง สามวิธีการวางกิ่งเป็นแบบนั้นทรงมันจะเป็น ประมาณเราก็จะเรียกกันทรงเห็ดทรงร่มหรืออะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทำความเข้าใจกันนะครับว่าทรงของต้นไม้มีอะไรบ้างนะครับผมจะ เล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ พื้นฐานของการทำบอนไซบ้านเรานะฮะส่วนมากเราจะนิยมทำทรงต้นนะครับอันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของทรงต้นก่อนนะครับ ทรงต้นอย่างแรกบ้านเราเนี่ยที่เรานิยมทำกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยที่มาของเขาเนี่ยมันไม่ใช่เราคิดเองหรืออะไรเองนะครับ มันมาจากตำราของ ญี่ปุ่นนะฮะซึ่งเท่าที่ผม อ่านเจอเนี่ยจะมีอยู่ สองสาม ท่านที่ พูดกันถึงเรื่อง การวางตำแหน่งกิ่งหนึ่ง สอง สามซึ่งที่เราเข้าใจกันง่ายที่สุดก็ เป็นตำราของบอนไซเบสิกของจอห์นนากะนะครับซึ่งวิธีการวางตำแหน่งกิ่งหนึ่ง สอง สามหรือแกจะบอกสัดส่วนอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้น เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับไม่ใช่ทั้งหมดของบอนไซนะครับเป็นสิ่งที่เราเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ตัวอย่างของเขานะฮะใน ในตำราเขากล่าวเอาไว้ว่าถ้าสมมติไม้ทรงต้นนะครับหมายถึงไม้ที่มีลำต้นเดียวนะครับจะเป็นต้นเอี้ยวต้นตรงหรือต้นเอ็นชายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เขาจะสมมุติว่า เมื่อสร้างไม้จบเนี่ยจะมีความสูงหกส่วนนะครับแบ่งเป็นหกส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ หกส่วนเนี่ยมาจากขนาดของลำต้นเท่ากับหนึ่งส่วนนะครับ เท่ากับหนึ่งส่วนขนาดของลำต้นเท่ากับหนึ่งส่วนไม่รวมฐานรากนะครับไม่รวมฐานโคนความความกว้างของลำต้นหนึ่งส่วนนะครับต้นไม้ต้นนี้จะสูงหกส่วนนะครับ จะสูงหกส่วน นะฮะแล้วก็กิ่งหนึ่ง กิ่งหนึ่งนะครับจะขึ้นที่หนึ่งในสามของลำต้นก็คือประมาณส่วนที่สอง หรือครึ่งหนึ่งหรือหนึ่งในสองก็เท่ากับสามแต่ถ้าสวยๆบ้านเราเนี่ยส่วนมากจะวางกันหนึ่งในสามของ นะฮะขนาดหนึ่งในสาม ของความสูงจะเป็นกิ่งหนึ่งนะครับอันนี้ หนึ่งต่อหกหมายถึงว่าขนาดลำต้นหนึ่งส่วนต้นไม้เนี่ยจะสูงหกส่วนนะครับ สัดส่วนพวกนี้นะครับเขาเรียกเป็นสัดส่วนเป็นสัดส่วนของความงามนะฮะซึ่งรายละเอียดมีมากมายนะฮะเพียงแต่ว่าเราคุยกันง่ายๆก่อนว่าสัดส่วนพวกนี้ไม่ได้เป็นสัดส่วนที่มาแบบ มั่วๆนะครับเป็นสัดส่วนความงามที่เขาใช้ในการทำ ศิลปะต่างๆความงามต่างๆนะฮะจะใช้สัดส่วนพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งในสาม นะครับความใหญ่ของกิ่งเนี่ยนะครับของกิ่งกิ่ง จะว่ากิ่งหนึ่งกิ่งสองหรือกิ่งใดๆก็แล้วแต่นะฮะจะใหญ่ประมาณหนึ่งในห้าหรือหนึ่งในสามของขนาดของลำต้นหมายความว่าขนาดกิ่งก็จะต้องไล่จากใหญ่ไปเล็กเพราะลำต้นมีขนาดใหญ่ใช่ไหมครับหนึ่งในห้าของลำต้นก็จะใหญ่พอช่วงนี้มันจะเรียวมานิดนึงมันก็กิ่งสองก็จะเล็กลงไปนะครับ ในที่นี้หมายถึงกิ่งหนึ่งนะครับกิ่งสอง นะเพราะฉะนั้นสัดส่วนพวกนี้ จำเป็นต้องสร้างจำเป็นต้องมีนะฮะเพราะว่า bonsai เนี่ยไม่ว่าจะสร้างทรงอะไรก็แล้วแต่นะฮะจำเป็นต้องมีสัดส่วนมีความสมดุลนะครับมีความกลมกลืน นะซึ่งสิ่งต่างๆพวกนี้ผมเคยกล่าวไว้ในคลิปเก่าๆนะครับคราวนี้เรามาสัดส่วนก่อนนะครับสัดส่วนก็อย่างที่บอกนะครับ สัดส่วนของ ขนาดกิ่งสัดส่วนของ จำนวน สัดส่วนของกิ่งที่เราจะสร้างกิ่งนะครับ จุดที่แตกหนึ่งในสามนะครับเมื่อเราสร้างออกมาเนี่ยเขาจะบอกว่าต้นนี้มันเป็นบอนไซที่สมบูรณ์แบบนะครับ เป็นบอนไซที่สมบูรณ์แบบสวยงามแต่คราวนี้เราจะไม่เห็นว่า บางครั้งเราจะเห็นไม้ต้นที่มันเรียว สูงเลยแต่ก็ดูสวย นะครับบางต้นจะเป็นโคนใหญ่โตไซจีนเป็นต้นนะครับแต่ว่า สูงไม่เห็นต้องเป็นหกส่วนอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นความสูงของบอนไซเนี่ยจะดูจาก องศาของโคนต้นนะครับ ถ้ายิ่งเป็นมุมแหลมมากนะครับ ลากเส้นมาชนกัน มันก็จะได้ต้นเตี้ย นะฮะถ้าเป็น มุมแหลมน้อยนะฮะหรือเกือบๆจะตั้งฉากต้นก็จะสูงนะครับเพราะบอนไซที่สวยงามจะต้องโคนใหญ่ปลายเรียวนะครับ โคนใหญ่ปลายเรียวนะฮะมันจะต้องเรียวขึ้นไปนะฮะ เพราะฉะนั้น จะสูงจะต่ำของบอนไซอยู่แค่ไหน ไม่จำเป็นต้องมาหนึ่งต่อหกนะฮะหนึ่งต่อหกนี่คือทฤษฎีนะครับอันนี้เป็นทฤษฎีนะครับ ส่วนอันนี้มันเป็นสิ่งที่ ในความเป็นจริงนะครับซึ่งในการสร้างบอนไซเราสร้างตามโครงสร้าง สร้างตามความเป็นจริงของต้นไม้นะฮะเราจะ ใช้ตำราหรือหลักการมาเทียบเคียงเท่านั้นเพราะฉะนั้นความสูงของต้นไม้อยู่ตรงไหนก็ดูที่องศาของโคนต้นเป็นหลักนะครับ ครับถ้าเป็นมุมแหลมต้นก็จะยิ่ง เตี้ยลงถ้าเป็นแหลมน้อยนะฮะก็ต้นก็จะค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้คือความสูงของบอนไซแล้วนะครับของบอนไซทรงต้นหรือทรงอะไรต่างๆ ทุกทรงนะครับอย่างเช่นเป็นทรง ถ้าเป็นไม้ทรงตกกระถางก็เช่นกันนะครับ ใหญ่แล้วมาเรียวตรงไหนก็ตรงนั้นคือจุด ตัดของ ไม้ตกความยาวสุดท้ายของไม้ตกนะฮะก็คือโคนใหญ่ปลายเรียวนั่นเองดูจากองศาเป็นหลัก ครับเดี๋ยวเราจะมาดูรูปทรงของต้นไม้ครับ อันนี้รูปทรงธรรมชาติของต้นไม้ก่อนนะครับต้นไม้ในธรรมชาติเนี่ยจะมีหลากหลายรูปทรงมากนะครับการสร้างบอนไซเราก็เช่นกันนะครับที่เรามาถกเถียงว่าการทำไม้ทรงต้นเป็นไม้ตายทรงหนึ่ง สอง สามน่าเบื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ อันนั้นคือหนึ่งใน วิธีการสร้างบอนไซเท่านั้นนะครับซึ่งทรงต้นจริงๆนะฮะจะมีอยู่หลากหลายรูปแบบในตัวอย่างนี้จะเป็นแค่บางส่วนนะฮะยังมีอีก หลายรูปแบบนะครับอย่างแรกก็คือ ดูพุ่มนะฮะผมจะใช้คำว่าพุ่มของทรงก่อนนะครับ พุ่มไม้นะฮะ อย่างแรกอันนี้เราจะเรียกทรง รูปไข่หรือไข่ผ่านะครับเขาจะคล้ายๆรูปไข่นะครับตามเส้นสีแดงนี่นะฮะ นะเป็นทรงซึ่งส่วนมากบ้านเราก็จะนิยมทำทรงนี้นะฮะทำทรงนี้กันนะฮะในทรงต้นนะครับ ทรงที่สองเราจะเรียกว่าทรง วงครึ่งวงกลมนะครับครึ่งวงกลมมันจะคล้ายๆครึ่งวงกลมเลยนะฮะ ซึ่งจะแตกต่างจากทรงรูปไข่นะทรงรูปไข่นี่หัวเขาจะมนๆหน่อย นะหัวเขาจะมนๆหน่อย ครับเกือบเกือบแหลมๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ครึ่งวงกลมอันนี้จะเห็นมากจาก ไซจีนนะครับต้นเขาจะใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็ทำพุ่มเป็นคล้ายๆครึ่งวงกลมนะฮะ อันนี้ก็เป็นทรงต้นทรงต้นที่ เอ่ออันนี้จะเป็นหนึ่ง สอง สามก็ได้หรือไม่เป็นหนึ่ง สอง สามก็คือไม้ คือไม่มีคำจำกัดความในในบ้านเรานะฮะที่เป็นไม้ทรงทรงนี้นะฮะเราจะไปเข้าใจกันว่าทรงธรรมชาติ ใช้กันว่าทรงธรรมชาติคือจะไม่มีตำแหน่งกิ่งหนึ่ง สอง สามที่ชัดเจนนะฮะ เราก็เรียกกันว่าทรงธรรมชาติซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหนึ่งในรูปแบบของการสร้างต้นไม้นะฮะหนึ่งในรูปแบบของการสร้างต้นไม้จะคล้ายๆทรงจามจุลีก็ได้นะครับ นะฮะเราก็จะตีความกันว่าทรงธรรมชาติ ยังไม่มีคำจำกัดความนะผมใช้คำจำกัดความของผมเองว่า เป็นไม้ทรงต้นที่มีหลายลำต้นหมายความว่าขึ้นมาหนึ่งลำต้นนะครับ แล้วพอขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะไปแยกลำต้นขึ้นไปอีกไม่ใช่กิ่งกิ่งนะฮะเป็นกิ่งแต่ว่ากิ่งที่ใหญ่มาก นะครับแล้วก็แตกมาหลายๆ หลายๆลำต้นชูขึ้นนี้นะครับแล้วเรามาสร้างกิ่งนะครับ สร้างกิ่งอีก เส้นเขาก็จะออกมาเป็นคล้ายๆครึ่งวงกลมหรือทรงจามจุลีอย่างที่เราเห็นกันนะครับอันนี้วิธีการวางกิ่งก็ไม่จำเป็นต้องวางแบบหนึ่ง สอง สามนะฮะเพราะว่า กิ่งเขาไม่ได้มี วางกิ่งแบบแบบนี้นะฮะกิ่งเขาจะชูชูขึ้นนะครับชูขึ้นสี่สิบห้าหรือ ชูขึ้นหาท้องฟ้าอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจะเห็นเห็นง่ายนะครับตัวอย่างเห็นง่ายๆจากไม้ของ เฮียโอหรือคุณกิติพงศ์อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากนะครับ แล้วเราก็จะเรียกกันทรงนี้ธรรมชาติทรงธรรมชาติจริงๆทุกทรงในนี้คือทรงธรรมชาติหมดเลยนะฮะ กลับมาอีกทรงหนึ่งนะฮะถ้าเราจะเห็นคุ้นตาจากไม้ของต่างประเทศเราจะเห็นเป็นไม้ทรงบลูมนะฮะทรงบลูมหรือทรงไม้กวาดนะครับทรงไม้กวาดจะต่างจากทรงนี้คือเขาจะแตกมาจุดใกล้ๆกัน นะฮะแตกกิ่งแตกยอดแตกอะไรมาเนี่ยจุดใกล้ๆกัน หรือแทบจะเป็นจุดเดียวกันเลยนะฮะและพุ่มทรงเขาจะออกเป็นวงกลมเราก็จะเรียกว่าทรงกลม นะฮะ ออกเป็นทรงกลมๆอันนี้จะเป็นแค่ครึ่งวงกลมแค่นั้น ครึ่งวงกลม นะฮะ ส่วนอีกทรงหนึ่งจะเป็นต้นไม้ที่ออกสูงๆหน่อยนะครับแล้วก็ คล้ายๆทรง ครึ่งวงกลมแต่ว่ามันแบนนะฮะเอาขอกลับมาครึ่งวงกลมบางทีเราเรียกทรงครึ่งวงกลมว่าบางทีเราก็เรียกว่าทรงร่มนะฮะ ทรงร่ม บางคนก็เรียกทรงเห็ดนะครับอันนี้ก็เป็นตัวนิยมบ้านเรานะครับซึ่ง การทำเนี่ยมันสามารถประยุกต์ปรับปรุงปรับเปลี่ยนกันได้นะครับคราวนี้มาทรง ทรงแบนนะครับมันจะคล้ายๆครึ่งวงกลมแต่มันจะยอดมันจะแบนๆนะฮะ ยอดจะแบนมันจะไม่ไม่ ไม่เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ที่ชัดเจนนะฮะเขาจะเป็นครึ่งเหมือนกันแต่ครึ่งแบนๆนะครับส่วนมากเราจะเห็นจากไม้ของทางแอฟริกานะครับ ไม้ทางทรงสูงๆในของแอฟริกาที่เป็นสูงๆแล้วก็มันความแห้งแล้งมันเยอะนะครับ ไม้พุ่มเขาก็เลยแบนๆกันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบของทรงต้นเหมือนกันนะครับ นะหรือบางครั้งเราทำทรงบัณฑิต เราก็ทำทรงแบนๆพุ่มเล็กๆนะครับ ต่อไปอีกทรงหนึ่งเราจะเรียกว่าทรง เปลวไฟเปลวเทียนนะครับ คือลักษณะการขึ้นกิ่งของเขาเนี่ยจะชูๆหลายๆกิ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ รูปทรงของเขาเนี่ยจะคล้ายๆเปลวไฟ ครับออกทรงแหลมๆเปลวไฟ หรือเราเข้าใจง่ายๆกันเนี่ยจะดูกันอีกทีหนึ่งก็สนบดิพัทธ์บ้านเราสนลู่ลมสนบดิพัทธ์ นะครับก็จะเป็นทรงแบบนี้เหมือนกันนะครับขึ้นขึ้นต้นมา ตรงๆแล้วก็ จะเป็นทรงแบบนี้นะฮะ เราจะเห็นจากสวนบดิพัทธ์บ้านเราเยอะแยะนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ทรงอีกทรงหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นทรง กิ่งมันจะขึ้นขวางๆแล้วส่วนมากเราจะทำกันขวาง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  กิ่งออกมาขนานกับพื้นแทบขนานกับพื้นโลกเลยนะฮะแล้วก็ กิ่งล่างก็จะยาวกิ่งบนก็จะสั้นๆสั้นๆสั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ มันก็จะออกเป็นคล้ายๆก้างปลานะครับทรงก้างปลา ก็อันนี้เป็นวิธีการทำ สนนะฮะวิธีการทำสนพวกสนส่วนมากเขาจะขึ้นแบบนี้นะฮะถ้าเราเห็นในรูปภาพนะฮะ ต้นเขาจะขึ้นมาแล้วก็กิ่งเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะ สลับสลับไปเรื่อยๆค่อยๆสั้นๆสั้นๆไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการเนี้ย กิ่งล่างก็จะยาวกิ่งบนก็จะสั้นๆไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้จะเห็นจากสนในยุโรป ในทางที่มีหิมะอะไรเงี้ยจะเห็นสนในทรงรูปนี้นะฮะ คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยทรงเนี้ยเรา เอามาประยุกต์ในการทำ ทรงบอนไซบ้านเราเหมือนกันนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะทำทำเป็นแบบนี้และกิ่งของเราจะสั้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราสร้างแบบนี้มันจะจบไม่ลงนะฮะมันจะจบยากมากคือข้างบนจะสั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ อันนี้มันเป็นวิธีการทำต้นสนนะครับซึ่ง วิธีการต่างๆของพวกนี้นะฮะพวกนี้จะเป็นไม้ใบนะฮะไม้ใบไม้ใบกว้างนะครับ อย่างที่บอกนะฮะว่าการทำบอนไซมันมี การทำไม้ใบนะครับอันนี้ทำสนเขาจะใช้วิธีการทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งสนจะเป็น ถ้าเป็นพวกสนจูนิเปอร์ที่มีโครงสร้างลำต้นบิดงอคดงอนะฮะคดงอเกินธรรมชาติเนี่ย ลักษณะกิ่งเขาก็จะคดงอเกินธรรมชาตินะครับแล้วก็วิธีการทำกิ่งก็ทำอีกแบบหนึ่งนะครับแต่วิธีการทำไม้ทรงต้นของเรานะฮะหรือไม้ใบของเรานะครับวิธีการทำกิ่งก็จะทำอีกแบบหนึ่ง ซึ่งวิธีการทำกิ่ง เรา เข้าใจกันมาแล้วว่าพอ มีกิ่งไม้แตกออกมาตรงนี้เป็นใบนะครับเป็นใบ สมมุติตาคู่นะครับแล้วก็จะตัดแล้วก็จะแตกใบออกมานะครับตัดแล้วเพื่อเลี้ยงรายละเอียด นะครับ อันนี้เป็นวิธีการทำไม้ใบของเรานะครับ ซึ่งวิธีการทำสนพวกนี้ไม่ต้องใช้วิธีการทด นะฮะ แต่ของเราใช้วิธีการทด เราเรียกว่า ทดข้อหรือทดกิ่ง พอเราทดข้อก็จะแตกรายละเอียดออกมา ก็จะเป็นการวิธี การทำกิ่งของไม้ใบ ส่วนใหญ่บ้านเรานะฮะจะเป็นไม้ใบทั้งสิ้นนะฮะ ยกเว้นสนจูนิเปอร์ที่นำเข้าจากต่างประเทศ หรือสนเลื้อยที่ มีอยู่ในเมืองไทยมานานแล้วนะฮะ ก็ใช้วิธีการสร้างอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าเราทำไม้ของเราให้เป็นแบบ จูนิเปอร์ได้ไหม วิธีการทำมัน ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโครงสร้างมันไม่ให้นะครับ โครงสร้างมันไม่ให้ ลักษณะใบไม่ให้นะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างต้นไม้ต้องดูลักษณะใบ ลักษณะลำต้น ลักษณะของโครงสร้าง ครับว่า เข้ากันหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆของการทำบอนไซใน รูปทรงต่างๆนะครับ ของทรงไม้ ซึ่งทรงต่างๆ จะมาเจาะลึกกันอีกทีในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ สรุปง่ายๆก็คือรูปทรงของต้นไม้จะมีรูปทรงตามที่ผมบอกมา ซึ่งมีอีกนะฮะ ยังยังมีแยกแยกย่อยกว่านี้อีก แต่ที่เราเข้าใจง่ายๆ หรือเห็นหลักๆในบ้านเราเนี่ยเข้าใจง่ายๆจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการทำต้นไม้เนี่ย เราได้โครงสร้างมาหนึ่งต้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมาขึ้น หนึ่ง สอง สาม เสมอไปนะครับ เราก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ด้วยการทำทรงไม้ต่างๆ ซึ่งรูปแบบต่างๆ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นตัวอย่างของทรงต้นที่เป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ ทรงมันก็จะคล้ายๆไข่ผ่านะครับ ทรงรูปไข่นะฮะ ทรงรูปไข่ มนๆหน่อยกึ่งๆ จะเป็น เกือบๆจะครึ่งวงกลมอะไรอย่างนี้นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นต้นโมกนะฮะ ที่เป็นการวางตำแหน่งกิ่ง หนึ่ง สอง สาม กันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รูปครึ่งวงกลมนะฮะ เป็นต้นโคนคู่ออกครึ่งวงกลม อันนี้เพิ่งลิดใบไว้ใบยังแตกไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่จะเห็น รูปทรงของเขาคร่าวๆว่าอันนี้เป็นทรงของครึ่งวงกลมนะครับ นี่จะเป็นไม้ทรงต้นนะฮะ ที่ผมบอกแล้วว่ามันไม่ใช่วิธีการวางกิ่งหนึ่งแบบ หนึ่ง สอง สาม นะฮะ คือกิ่งเขาจะชูขึ้นนะครับ อันนี้มันจะเหมือนลำต้น คล้ายๆลำต้นอยู่ข้างบนเลยนะฮะ เมื่อก่อนนี้เราจะเรียกกันว่าไม้งามนะฮะ ไม้งาม สามงาม สองงามนะฮะ อันนี้มันจะมีคล้ายๆหลายๆลำต้นนะครับ บางเอ่อก็ไม่มีคำ ที่เราเรียกกันในภาษาไทยอย่างแท้จริงนะครับ ว่าทรงอะไรนะฮะ บางครั้งเราก็ไปตีความว่าเป็นทรงธรรมชาติ ทรงจามจุรีบ้างอะไรบ้างนะครับ นี้ รูปทรงเขาก็จะ เป็นคล้ายๆเกือบๆจะครึ่งวงกลมนะครับ อันนี้ต้นตัวอย่างนะฮะพอดียังไม่ได้ซอยนะแต่ว่าจะเห็นรูปทรงของเขาอะ เป็นแบบครึ่งวงกลมชัดเจนเลยหรือเราจะเรียกว่าทรงร่มหรือทรงเห็ดนะครับ ชัดเจนเลยนะฮะต้นนี้ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ซอยให้เห็นชั้นของกิ่งนะครับใบเพิ่งแตกใหม่นะฮะ อันนี้จะเห็นชัดใน ในรูปทรงของไซจีนนะครับ ซึ่งตามตัวอย่างที่ให้ดูนะฮะโคนจะใหญ่แต่ว่าไม้เขาจะไม่สูงมากก็ดูจากองศาของโคนต้นนะครับ สุดท้ายนะครับท่านใดที่มีปัญหาหรือคำถามใดๆถามมาได้ในท้ายคลิปนะครับแล้วผมจะหาคำตอบหรือทำเรื่องที่ท่านสนใจหรือต้องการทราบให้นะครับ ส่วนคำถามใดที่ ผมไม่รู้ผมจะหาคำตอบมาให้นะครับก็เท่ากับเป็นการทำให้ผมได้ศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะครับ ท้ายคลิปครับอย่าไปคิดถึงหรือเสียดายหรืออะไรอาวรณ์ในสิ่งที่ผ่านมาแล้วแล้วเรากลับไปแก้ไขไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะคิดถึงความหลังหรืออดีตควรคิดถึงสิ่งที่ดีๆที่มันผ่านมาสิ่งที่มันสร้างความประทับใจให้เราสิ่งที่มันอยู่ในความทรงจำดีกว่าครับอันนั้นคิดถึงเมื่อไหร่มันก็จะมีความสุขแต่ถ้าคุณคิดถึงสิ่งที่เรากลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วมันจะสร้างความทุกข์มันเหมือนไป กวนตะกอนในใจให้มันขุ่นขึ้นมามันไม่มีความสุขเลยนะครับถ้าเราจะเอาขยะเก่าๆขึ้นมาเชยชมนะครับ เก็บสิ่งดีๆมาเชยชมดีกว่าครับ สวัสดีครับ